อุ้ยมาจ้ะ มาเด้อพี่น้องพูดอะตำผ้าขี้ริ้วกับปลาหมึก นี่นี่นี่เนี่ยผ้าขี้ริ้วนี่นี่นี่ผ้าขี้ริ้วตำผ้าขี้ริ้วกับปลาหมึก ใส่กัน อืมอืมแซ่บมาเด้อจ้ะ นี่ปลาหมึกกับผ้าขี้ริ้วปลาหมึกนี่ห้าสิบบาทผ้าขี้ริ้วเจ็ดสิบบาท อือหือกรอบอืมแซ่บออกเปรี้ยวๆหวานๆตำรสเปรี้ยวหวาน น้ำหลายๆซดน้ำโกโก้คืออยากกินไหมจ้ะ นี่ผ้าขี้ริ้วอืมอืมกินผักนำอืมผักชีแคบหมู <laughs> แคบหมูกินกับอืมตำด้วยจ้ะบ่แม่นยำตำ
คือยัง
อืมคันยำมันสิมีหอมหัวแดง อันนี้เฮ็ดแบบคือคือตำบักหุ่งนะยำมันสิมีหอมหัวแดงกับผักขึ้นฉ่ายนำจั่งซี้นะมันมีตำตำผ้าขี้ริ้วกับปลาหมึกใส่กันใครบอกว่าคือยำอืมมาจ้ะแซ่บแซ่บคืออยากกิน กินเล่นๆอืมอืมน่ากินเลย
ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ทาง กินลาบมากินลาบครับพี่น้อง บ้านแม่เฒ่าครับพี่น้อง ครับโอชโปมานอน
อืม
บ้านแม่เฒ่ามื้อนี้
อืม
ซื้อหยังมาแลกลาบ ดอกกระเจียวสองมัด
ดอกกระเจียวกับผักขา
แซ่บ
โอ
สะใจ
้
จานนี้
ตรวจสอบดู เป็นไงกินข้าวน้ำพี่บอกว่า
จานนี้ร้อยยี่สิบ
ไอ้วุสโลไปหาเก็บผักมากินกับลาบกันค่ะพี่น้อง
เฮ็ดกินเองน่ะมันแซ่บ มันได้ ได้กินหลาย ผ้าขี้ริ้วมันสิ แซ่บ
ผักเลือด สับโรสับ
แซ่บๆจ้าแซ่บๆมาเด้อ
กินกับลาบดิ
แซ่บๆนำกันมาเด้อมาเด้อพวก
ข้ามละหน่วยเลยนี่
อ้ายบอยกินใส่แคบหมูพร้อม
เมื่อบ้านแม่เฒ่าผักหลายหลาย
คือแคบหมูมันก็สิรสชาติมันก็สิออกอีกอย่างหนึ่ง เบิ่งคำนี้พี่น้อง
สับได้หนิมึงดูนี่
หนึ่งสองสาม <laughs> อืม
อ่า
ขอตัวไปกินก่อนเด้อจ้ะเด้อแค่นี้ก่อน